แดงเดือดรอบที่ 2 ประจำซีซั่นนี้ ดูเหมือนว่าทั้ง 2 ทีมจะอยู่ในฟอร์มที่ตรงกันข้ามกันพอสมควรลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์ สล็อตนั้นกำลังอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงที่สุดในยุโรป จะต้องได้เจอกับแมนยูของอโมริมที่กำลังอยู่ในช่วงที่ยากลำบาก และภาพรวมของเกมนี้จะเป็นประมาณไหน มาดูไปพร้อมๆกันกับ Off The Ball ลิเวอร์พูลมาในแผน 4-2-3-1 ส่วนแมนยูก็จะมาในแผน 3-4-2-1 ในตอนเริ่มต้น เราจะมาเริ่มที่การบิวอัพของลิเวอร์พูลกันก่อน ในช่วงครึ่งแรกเจ้าบ้านมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลที่ 56%โดยในเวลาที่ครองบอลบริเวณหน้าประตูนั้นฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งมักจะขยับตัวขึ้นสูง แล้วก็จะมีตัว pivot อย่างกราเวนแบชอยู่หน้าเซนเตอร์แบ็กทั้งสองคน ส่วนกองกลางอีกคนอย่างแม็กอลิสเตอร์มักจะขยับขึ้นหน้าไปเพื่อเล่นร่วมกับ part แนวรุกของทีม รวมถึงในบางจังหวะก็สามารถขยับกลับลงมาเพื่อสร้างเกมได้ด้วยเช่นกัน และเมื่อทีมหงแดงสามารถขยับเกมขึ้นมาถึงกลางสนาม บ่อยครั้งจะเห็นได้ว่าแนวรับจะกลายเป็นแบบหลัง 3 โดยมีโรเบอร์สันขยับเข้ามายืนประจำตำแหน่ง และจะไม่ได้ขยับขึ้นสูงจนเกินไปถ้าไม่ได้ต้องขึ้นไปช่วยเกมรุก ซึ่งมันจะสอดคล้องกับที่ฝั่งขวา ซึ่งเทรนต์ในบทบาทแบ็คขวามักจะต้องขยับขึ้นสูงเพื่อช่วยเกมรุกนั่นเอง อ้างอิงได้จากสถิติของ WhoScored ลิเวอร์พูลบุกขึ้นทางฝั่งขวาถึง 49%เลยทีเดียวในวันนี้ และถ้าเรายังเอาสถิติการยืนตำแหน่งโดยเฉลี่ยทั้งเกมของผู้เล่นลิเวอร์พูลมาดู เราก็จะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น อย่างโจนในบทบาทเบอร์ 10 มักจะ drop ตัวเบ้ขวาลงมา support ใกล้ๆกับเทรนต์และซาร่าจะยืนลอยตัวสูงเพื่อรอโจมตีนั่นเอง การสร้างเกมบุกของลิเวอร์พูลมักจะเจอกับ shape การตั้งรับในยามที่ไม่มีบอลของแมนยูในรูปแบบ 5-4-1 ซึ่งไม่ใช่งานง่ายของทีมหงแดงสักเท่าไหร่ เนื่องจากในพื้นที่สุดท้ายมีกองหลังของแมนยูถึง 5 คน โดยลิเวอร์พูลมีการเข้าทำเพื่อโจมตีใส่แมนยูอยู่หลายรูปแบบ ยกตัวอย่างเช่นในจังหวะนี้กองหน้าอย่างดีอาร์สจะ drop ตัวถอยลงมาเพื่อเชื่อมเกม โดยเขาสามารถดึงเดลิกออกจากตำแหน่งแนวรับมาได้ด้วย และผู้เล่นชาวโคลอมเบียก็ได้ลงมาเล่นร่วมกับกองกลางอย่างแม็กอลิสเตอร์ที่ฉีกตัวออกมาทางซ้าย และนั่นทำให้สามารถดึงตัวตัดเกมของยูไนเต็ดอย่างอูกาเต้ขยับออกมาจากพื้นที่ตรงกลางด้วยเช่นกัน ส่งผลให้มิดฟิลด์ตัวรุกอย่างเคอร์ติสโจนมีพื้นที่ว่าง และหลังจากนั้นบอลก็ถูกส่งให้โจน และเกมรุกก็ถูกสวิตช์ไปทางขวาในทันที โดยเทรนต์และซาร่าสามารถเข้าถึงพื้นที่สุดท้ายได้สำเร็จ แต่อย่างไรก็ตามแนวรับของแมนยูก็สามารถกลับมาประจำการได้ทัน รวมถึงดีอาร์สที่ drop ตัวลงไปในตอนแรกก็วิ่งตามเข้ามาในพื้นที่อันตรายไม่ทัน ทำให้จำนวนผู้เล่นในกรอบเขตโทษของแมนยูนั้นมีมากกว่าลิเวอร์พูลและป้องกันได้สำเร็จ นอกจากนี้แม็กอลิสเตอร์ยังเป็นอีกหนึ่งอาวุธของทีมด้วยเช่นกัน โดยเมื่อบอลกำลังขึ้นมาทางริมเส้นฝั่งขวา บางครั้งเขาจะอาศัยจังหวะที่เหมาะสมวิ่งสอดขึ้นไปในบริเวณ half space ฝั่งขวาเพื่อเป็นทางเลือกในการรับบอลเพื่อโจมตี ยกตัวอย่างเช่นในจังหวะนี้เมื่อซาร่าสามารถเปิดบอลจากริมเส้นฝั่งขวาเข้ามา โจนที่อยู่ในบริเวณ half space ขวาเป็นประจำได้ฉีกตัวออกมาและสามารถดึงแม็กไกวร์ออกจากตำแหน่งได้ และแม็กอลิสเตอร์ก็วิ่งสวนขึ้นมารับบอลในพื้นที่ดังกล่าว ก่อนที่จะยิงติดเซฟของโอนาน่าไปได้อย่างน่าเสียดาย อีกหนึ่งวิธีก็คือการวิ่งพาบอลขึ้นมาโดยฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งของลิเวอร์พูลก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว โดยจังหวะการเปลี่ยนเกมรุกไปเป็นเกมรับของแมนยูเมื่อวิงแบ็กถอยกลับมาสร้างหลัง 5 แต่ที่กองกลางนั้นกลับมายืน 3 หรือ 4 คนไม่ทัน พื้นที่ด้านข้างตรงนี้ก็จะค่อนข้างเปิดกว้าง ส่งผลให้เทรนต์หรือโรเบอร์สันถ้ามีบอลอยู่กับตัว ก็จะสามารถลากพาบอลขึ้นมาเล่นเกมสวนได้อย่างรวดเร็ว มาดูที่ฝั่งของแมนยูกันบ้าง ในช่วงบิวอัพเกมของพวกเขามักจะสร้างเกมจากหลัง 3 คนที่ยืนห่างฉีกออกจากกันอยู่บ่อยครั้ง โดยจะมี double pivot อย่างอูกาเต้และคอบบี้ไมนูอยู่ด้านหน้า ซึ่งในบางจังหวะเมนูจะเป็นคนที่ดันตัวขึ้นสูงไปเล่นที่ด้านหน้า และอูกาเต้ที่ชำนาญบทบาทตัดเกมจะยืนห้อยไว้หน้าแผงหลัง และในวันนี้ชัดเจนเลยว่ายูไนเต็ดนั้นเน้นบุกไปทางฝั่งซ้ายเป็นหลัก อ้างอิงจากสถิติจาก WhoScored ที่ 54% เลยทีเดียว หรือจะอ้างอิงเพิ่มได้จากสถิติการยืนตำแหน่งเฉลี่ยของฝั่งแมนยูค่อนข้างชัดเจนเลยว่าบรูโน่และเมนูนั้นมีตำแหน่งการเล่นที่ยืนใกล้ชิดกับวิงแบ็กซ้ายอย่างดาโลพอสมควร โดยยูไนเต็ดนั้นมักจะตั้งรับใน shape 5-4-1 และเมื่อได้จังหวะกลับมาครองบอล บ่อยครั้งแผงแนวรับมักจะเล่นบอล direct เปิดบอลข้ามไปแดนหน้าให้กับฮอยลุนเพื่อวิ่งจู่โจมไปในพื้นที่สุดท้าย นอกจากนี้บรูโน่และดาโลในวันนี้ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างดี และสร้างปัญหาให้กับฝั่งขวาของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่นในจังหวะนี้ดาโลได้พาบอลขึ้นมาส่งให้กับบรูโน่ที่มีการ drop ตัวลงมาบริเวณริมเส้นฝั่งซ้าย ก่อนที่เจ้าตัวจะแอบขยับขึ้นสูงมาแทน และเมื่อมี timing ที่ดีบรูโน่ก็งัดบอลข้ามเทรนต์ไปด้านหน้าให้กับดาโลวิ่งหลุดขึ้นไปในพื้นที่สุดท้ายได้ ส่งผลให้ play นี้ของแมนยูเกือบจะสร้างประตูขึ้นนำได้เลยทีเดียว วิธีที่เราเสียทั้งสองประตูนั้นไม่สามารถยอมรับได้ และดูเป็นลักษณะแบบขี้เกียจมันไม่ควรเกิดขึ้นเลยคำสัมภาษณ์หลังเกมของเวอร์จิล ฟานไดค์นั้นดูน่าสนใจและสามารถตีความไปได้หลากหลายรูปแบบ แต่ทางช่องขอโฟกัสไปที่แบ็คขวาอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ที่ในวันนี้ฟอร์มการเล่นค่อนข้างแย่พอสมควร มันดูเหมือนว่าจะมีจังหวะให้หยิบยกมาพูดถึงได้หลายจังหวะ ยกตัวอย่างเช่นในจังหวะนี้ในช่วงต้นครึ่งหลัง การเปิดบอลยาวจากการตั้งเตะของโอนาน่านั้นลอยมาที่ฝั่งขวาของลิเวอร์พูล เทรนต์ซึ่งต้องคอยประกบดาโลนั้นค่อนข้างที่จะไม่ได้พยายามโฟกัสหรือตามติดวิงแบ็กชาวโปรตุเกสสักเท่าไหร่ และปล่อยให้โดนวิ่งตัดหน้าไปได้ เมื่อบอลลอยข้ามโกนาเต้และฮอยลุนมา กลายเป็นว่าดาโลสามารถหลุดเข้าไปสร้างอันตรายในพื้นที่สุดท้าย ก่อนที่ฟานไดจะมาสกัดได้ทัน หรือในจังหวะที่เสียประตูแรก ดูเหมือนว่ามันจะเริ่มจากเทรนต์ที่ได้บอลจากการป้องกัน และตัดสินใจจ่ายบอลเข้ากลางสนามจะให้กับซาร่า ซึ่งกลายเป็นว่าถูกลิซานโดมาติเนสตัดบอลได้ ก่อนที่กองหลังชาวอาร์เจนตินจะพาบอลขึ้นมาในพื้นที่สุดท้าย และจ่ายบอลให้กับบรูโน่ และในจังหวะที่บรูโน่ค่อยๆเลี้ยงจี้เข้าไปตรงกลาง เอาจริงๆในความคิดเห็นส่วนตัว เทรนต์สามารถ aggressive และพยายามเข้าบีบเพื่อแย่งบอลหรือขวางการเล่นได้มากกว่านี้ แต่เขากลับปล่อยให้บรูโน่ผ่านไปได้ง่ายๆ ก่อนที่กองกลางชาวโปรตุเกสจะจ่ายทะลุให้กับมาร์ติเนสซัดประตูขึ้นนำไปได้อย่างสวยงาม หลังจากที่ตกเป็นฝ่ายตามหลัง ชล็อตเตรียมเปลี่ยนตัวเพื่อแก้เกม ซึ่งมันพอดีกับในจังหวะที่กักโปสามารถทำประตูตีเสมอได้พอดี แต่อย่างไรก็ตามผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ทำการเปลี่ยนตัว โดยส่งดาร์วิน นูนเยสลงมาแทนดีอาร์สและเดียโกโจตาแทนเคอร์ติสโจน และหลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็เหมือนจะสร้างภัยคุกคามให้กับแมนยูได้มากขึ้น ทั้งแบ็กซ้ายและแบ็กขวามีบทบาทในการโจมตีเป็นส่วนใหญ่ โดยแอนดี้โรเบอร์สันมักจะวิ่งตามการเคลื่อนที่ของกักโปเข้าไปในพื้นที่สุดท้าย และแม็กลิสเตอร์เองก็มักจะวิ่งเข้าไปร่วมด้วย ทำให้ในกรอบเขตโทษในบางครั้งจะมีผู้เล่นของลิเวอร์พูลถึง 5 คนเลยทีเดียว และเมื่อแรงกดดันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันก็นำมาซึ่งจุดโทษของซาร่าทำให้ลิเวอร์พูลสามารถขึ้นนำได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามรูเบน อโมริมก็แก้เกมด้วยเช่นกัน โดยการส่งกรานาโชที่มีความสดลงมาแทนเมนู และทำให้บรูโน่นั้นจะถอยลงไปยืนมิดฟิลด์ตรงกลางแทน และนั่นก็นำมาซึ่งประตูตีเสมอจนได้ โดยในจังหวะวางบอลยาวขึ้นมาจากแดนหลังของแมนยู เป็นอีกครั้งที่เทรนต์ไม่ได้ตามคู่ประกบอย่างกรานาโช หลังจากที่อิบูโกนาเต้โหม่งสกัดบอลได้ ทำให้เมื่อบรูโน่เก็บบอลจังหวะ 2 ได้ และแทงบอลขึ้นหน้า ตำแหน่งของโกนาเต้และเทรนต์กลับสลับกัน และเมื่อกานาโชพาบอลไปถึงพื้นที่สุดท้ายและจ่ายบอลกลับเข้ามา เดียโลก็ทำประตูแบ่งแต้มไปได้สำเร็จ ผลเสมอครั้งนี้สำหรับลิเวอร์พูลถือว่าน่าผิดหวัง เพราะเป็นเกมในบ้านที่จะต้องเจอกับแมนยูในฟอร์มที่ไม่ค่อยดีนัก แต่กลับคว้า 3 แต้มไม่ได้ ผิดกับผู้มาเยือนที่เล่นได้ดี และถือว่าเป็นแรงผลักดันที่ยอดเยี่ยมในการพัฒนาทีมต่อไปในช่วงซีซั่นที่เหลือนี้ หากมีข้อติชมหรือข้อมูลเพิ่มเติมสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันและคอมเมนต์ไว้ได้เลย หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Off The Ball ขอบคุณครับ